คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยยะลาค่ะได้มีการเปิดตัวประกันภัยตะกาฟุลอุบัติเหตุโครงการหนึ่งภาคหนึ่งผลิตภัณฑ์ลดความเสี่ยงเหตุไม่สงบเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะนายชัยยุทธมังศรีรองเลขาธิการคปภ.เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการหนึ่งภาคหนึ่งผลิตภัณฑ์กรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลตะกาฟุลแบบ micro insurance ค่ะขยายความคุ้มครองภัยก่อการร้ายโดยมีนายธีรุสุภวิบูลผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาและประชาชนทั่วไปจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าร่วมค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์กรมธรรม์ประกันไฟตะกาฟุตนะครับโดยอุบัติเหตุทิพย พี เอ สามหกห้า นะครับสำหรับรายย่อยขยายภัยต่อการร้ายนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดยะลาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสามจังหวัดที่อยู่ชายแดนใต้ของประเทศไทยที่ประชากรส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลามนะครับมากที่สุดเป็นร้อยละแปดสิบเอ็ดครับอีกทั้งยังคงมีเหตุความไม่สงบในพื้นที่เนี่ยเกิดขึ้นบางพื้นที่ในการดำเนินชีวิตของประชาชนเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดเสี่ยงจากอุบัติเหตุทางถนนภัยธรรมชาติรวมไปถึงความไม่สงบด้วยครับการเกิดภัยต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นทำให้มีความสูญเสียทั้งตนเองและครอบครัวอาจจะส่งผลนะครับกระทบในเรื่องของด้านธุรกิจเศรษฐกิจสังคมและการพัฒนาประเทศครับดังนั้นเขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็คัดเลือกนะครับให้จังหวัดยะลาครับเป็นหนึ่งในโครงการหนึ่งภาคหนึ่งผลิตภัณฑ์ในปีนี้ครับ
สำหรับประกันภัยตะกาฟุลค่ะเป็นการประกันภัยที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามเพื่อให้พี่น้องชาวมุสลิมและประชาชนทั่วไปสามารถนำนะคะระบบประกันภัยมาเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงในชีวิตได้ค่ะ